ลูกค้าจริงๆนะจบมาเคสนี้ต้องใช้เงินดาวแสนนึงอย่างเคสวันนี้นะที่เอารถไปส่งเนี่ยโอ้เดือนหนึ่งเต็มๆเลยคุยขอส่วนลดขอยอดขอนู่นขอนี่จนแบบเจ้านายแทบขาดทุนน่ะ วันนี้ก็กำลังจะไปส่งรถที่กาญจนบุรีกาญนะจ๊ะบุรี
อืม
เออเราจะไปดูสาวการเอ้ยไม่ใช่จะไปดูว่าบรรยากาศที่การเป็นไงบ้างเสบียงพร้อมรถพร้อมทุกอย่างนะครับไปเดินทางดีกว่าเดี๋ยวมืด
ตอนนี้อยู่จังหวัดกาญแล้ว
ใช่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ววันหยุดไม่ได้หยุด เพราะเราไม่อยากหยุดเราอยากขายหาตังค์หิวเงินหิวเงิน
หาตังค์ทำงานดีกว่านะมันหยุด
เออหยุดทำไม ลูกค้าอยากได้รถเราให้รถดิในวันหยุด
เออแล้วลูกค้าเคสนี้เป็นยังไงบ้างพี่ลองเล่าสักหน่อย
โหบอกเลยว่าเคสนี้นี่ยากมากเคสนี้นี่ ประมาณสู้กันมาประมาณเดือนหนึ่งเต็มเลยกว่าจะได้รถ
โห
เพราะลูกค้าค่อนข้างไปยาก
อืม
แต่เราก็เอาไปได้
ก็คือดันเต็มที่
ดันเต็มที่
ปั้นเต็มที่เลยคือแบบ
ใช่
ซื้อรถกับพี่นี่คือแบบไม่ต้องเป็นห่วง
ครับผม ลูกค้าจริงๆนะจบมาเคสนี้ต้องใช้เงินดาวแสน
แต่นี่ดาวเท่าไหร่พี่
ฟรีดาวดิลูกค้าไม่มีตังค์อยากฟรีดาว
โหฟรีดาวด้วย นี่
สุดท้ายก็คือ ทำไงอ่ะ คุยขอส่วนลดขอยอดขอนู่นขอนี่จนแบบเจ้านายแทบขาดทุนน่ะ
อืม
เหลือกำไรนิดเดียวอ่ะก็เอา เพื่อให้ลูกค้าได้รถ ผมขอเลย
ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วให้
เอาทำได้ทุกอย่างดิโธ่เอ้ย เราให้คำมั่นสัญญาตรงๆกับลูกค้าไว้คำไหนคำนั้นดิ เพราะว่า ทางเราเน้นยอดขาย คือตอนนี้คือแบบผม 59 ออโต้นะก็คือรถมือสองเนี่ย มันทั่วไปแหละแต่เราจะเน้นฟอร์ดยอดขายฟอร์ดที่เราจะปั้นให้เป็นอันดับหนึ่ง เลยถึงยอมขายขาดทุนเนี่ย เออเราเน้นยอดขายดิเอ้ยยังไม่ขาดทุนหรอกไม่ขายมันขาดทุนกำไรสามพัน
อ่าก็คือกำไรน้อยแต่ว่า
เออขายรถได้กำไรสามพัน โอ้ใจถึงอยู่แล้วลูกพี่กู
ใจถึงพึ่งได้
ครับก็นี่ฟอร์ดนะเดือนนี้ก็ปล่อยฟอร์ดไปแล้วครับสามสิบคัน ทุกคันเราเช็คมาสภาพดีโอเคหมดเราคือมั่นใจอ่ะ
อืมก็คือมัน
มาเลยเออใครจะว่าเราแบบ เฮ้ยรถมือสองนี่นะมาเลยมาวัดเลยมาขับเข้าศูนย์ฟอร์ดผมได้เลย ทุกคันการันตีครับผมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนยอดขายฟอร์ดเรานี่หนักสูงมาก
ตอนนี้ก็ถือว่าอันดับต้นๆของประเทศไทยอ่ะเรียกว่าฟอร์ดมือสองอ่ะคือเรารับเยอะสุดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เออ ฟอร์ดมือสองนี่มาได้เลยครับติดต่อเซลเบียร์แล้ว 59 ต้องคาฟอร์ด
เน้นฟอร์ด
เรนเจอร์ฟอร์ดเอเวอเรสต์ สองรุ่นนี้ครับ ผมดูเป็นแล้วผมเช็คมาอย่างดีลูกค้าซื้อไปใช้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวซ่อม ถ้ากลัวซ่อมเหรอมาดิเราประกันให้สองปีเลย บอกเลยนะว่าจัดอนุมัติคือ ถ้าคุณเครดิตดีนะแบบว่าภายในวันเดียวผมให้ผ่านอ่ะขอให้มาเช้านะวันเดียวมาเซ็นเสร็จปุ๊บนั่งรอเลย นั่งรอ
ก็ก็คือตอนเที่ยงบ่ายๆก็เอารถกลับบ้านได้เลย
เออเอารถบัสได้เลยไม่ต้องเที่ยงบ่ายบางทีได้แบบ ชั่วโมงเดียว
โอ้ชั่วโมงเดียวเองพี่
ผมใช่ผมเร่งให้เลย
คือขอแค่เครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์
อ่า
เอ อ
แต่ถ้าแบบว่าโปรติดนี่มามันทุกอย่างก็อยู่ที่การตรวจสอบ
อืมใช่มันก็ต้องมีเวลาของมัน
ครับอย่างเคสวันนี้นะที่เอารถไปส่งเนี่ยโหเดือนหนึ่งเต็มๆเลย
โอ้โห
แต่เราติดตามให้เต็มที่เราไม่ทิ้ง ผมไม่ทิ้งผมดูแลให้เต็มที่ เอาจนได้รถ
เห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนครับ
อ่าดูไลฟ์สดครับ
อ๋อก็คือดูจากไลฟ์สด
ใช่
เพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อครับทั้งที่แบบยังไม่ได้เห็นรถตัวจริงอะไรเงี้ย
ก็ดูแล้วมันเลี่ยมดี เซลล์ก็ดีตามเรื่องตลอด
ความรู้สึกหลังได้รับรถเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ดีครับได้รับใช้
แล้วเรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรนี้เป็นไง
ไฟแนนซ์ก็ นิดนึงครับก็ยากนิดนึงเรื่องแบบเหมือนฝากเซ็นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ได้เซลล์ตามให้ตลอด
อืมก็คือพี่เบียร์ก็คือ support ตลอด
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงกับแบบการซื้อรถกับ 59 Auto อะ
ก็ดี ดีเลยแหละ <laughs> ช่วยเยอะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ